ห้องเรียนครูเบิร์ดมาเรียนกันเร็วเด็กๆ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันที่หน่วยการรู้ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือ สองจุดสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ในเรื่องของการหาผลลบโดยการตั้งลบแบบมีการกระจายนะครับ นั่นเอง เมื่อคราวที่แล้วครับ เราได้เรียนในเรื่องของการตั้งลบไปแล้วเนาะ ก็จะเป็นการตั้งลบแบบง่ายๆ ที่เราลบแล้วแบบไม่ต้องมีตัวยืมหรือว่าไม่ต้องมีตัวทดนั่นเอง แต่ว่าวันนี้ นะครับจะเป็นเรื่องของการตั้งลบมีการกระจาย หรือว่ามีการยืมในตัวเลขถัดไปหรือว่าเลขด้านหน้านั่นเองนะครับ ก็ให้นักเรียนจินตนาการครับว่าสมมุติว่านักเรียนเนี่ยต้องการจะไปซื้อขนม สมมติว่าตัวเองเนี่ยมันมีตังค์สองบาทนะครับแล้วต้องไปการจะไปซื้อขนม ที่มีราคาห้าบาทอย่างเงี้ย เราจะทำอย่างไรครับที่จะ ให้ได้ขนมมา นั่นก็คือเราจะต้องมีการไปยืมเงินนะครับ ยืมเงินคุณพ่อ ยืมเงินคุณแม่ หรือว่ายืมเงินเพื่อนนะครับ เพื่ออาจจะยืมอีกสามบาทนะครับ แล้วก็เราก็สามารถจะมาซื้อขนมนะครับ รวมกับ จำนวนเงินที่เรามีอยู่นะครับ ก็นำมารวมกันเพื่อไปซื้อขนมได้นั่นเองนะครับอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ให้นักเรียนเตรียมในเรื่องของแบบฝึกหัดขึ้นมา นั่นก็คือเล่มนี้เลยนะครับ จากนั้นครับ เปิดแบบฝึกหัดครับ ไปหน้าที่เท่าไหร่ครับ หน้าที่หกสิบสี่กับหน้าที่หกสิบห้านั่นเอง วันนี้เราจะเรียนกันสองหน้าเช่นเดิมนะครับ ช่วงนี้เราจะทำกันในแบบฝึกหัดค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้นะครับแบบฝึกหัดเราเนี่ยยังเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราจะได้จบในเรื่องแบบฝึกหัดไปก่อนนะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยครับ อ่ะเปิดเลยครับหน้าหกสิบสี่นะครับ มาดูข้อที่หนึ่งครับในหน้าหกสิบสี่กันก่อน ข้อที่หนึ่งหน้าหกสิบสี่โจทย์ว่าอย่างไรครับ โจทย์บอกว่าสองร้อยห้าสิบสี่ครับลบด้วยสามสิบแปด อ่ะสองร้อยห้าสิบสี่ลบด้วยสามสิบแปดนะครับ เรามาเริ่มดูวิธีทำหรือว่าวิธีคิดไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะจากนั้นก็เขียนวิธีทำตั้งโจทย์ให้ตรงครับ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยนะครับสิบตรงกับหลักสิบแล้วก็หลักร้อยตรงกับหลักร้อย ไม่เขียนโยไปโยมานะครับ เหมือนงูนะ บางคนเนี่ยคุณครูดูในแบบฝึกหัดของเราเนี่ย บางคนเขียนแบบ ไปคนละทิศคนละทางนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่เครื่องหมายด้วยนะครับ เรากำลังเรียนในเรื่องของการบวกหรือว่าการลบก็ใส่เครื่องหมายให้คุณครูด้วย เห็นไหมครับว่าเรามีเงินสี่บาท เห็นไหมนักเรียน อ่า เนี่ย มีเงินสี่บาท แต่ว่าเราเนี่ยจะไปซื้อขนมไปไงครับ ขนมห่อละแปดบาท เอ๊ะ แล้วเราจะทำอย่างไร เห็นไหมครับ เราเลยจะต้องมีการในเรื่องในเรื่องของการยืมตัวข้างหน้ามานะครับ อ่ะ จากสี่บาทครับตัวข้างหน้ามีอยู่กี่บาทนักเรียนตัวข้างหน้ามีเงินอยู่ห้าบาทเห็นไหมมีเงินอยู่ห้าบาทก็เลยให้เรายืมมาหนึ่งบาทปุ๊บตัวหน้าจะเหลือเท่าไหร่ครับ ตัวหน้าก็จะเหลือสี่บาทนั่นเองเห็นไหม จากตัวหน้ามีห้าบาทให้เรายืมมาหนึ่งนะครับตัวหน้าก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับตัวหน้าก็จะเหลือสี่อ่าการยืมเลขนะครับในแต่ละหลักเนี่ยเราเวลาเรายืมมาเนี่ยเรายืมเลขห้ามาใช่ไหมเลขห้าเนี่ยเลขหน้าเลขห้าเนี่ยให้เรามาหนึ่งก็จริงแต่ว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยของเขามีจำนวนเท่ากับสิบนั่นเองอ่ามาบวกกับของเราที่มีอยู่สี่ครับ สิบบวกอีกสี่เลยมีผลรวมเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน อ่ามีผลรวมอยู่ที่สิบสี่นั่นเองเห็นไหมครับสิบสี่ลบออกแปดครับบางคนยังคิดไม่ได้ก็คิดในใจกันนะครับอ่าแปดไว้ในใจแล้วนับต่อไปถึงสิบสี่ แปดแล้วก็เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นั่นก็คือเท่าไหร่ครับอ่าหกนั่นเองเห็นไหมครับต่อไปครับ มีเงินอยู่สี่บาทครับนักเรียนอ่าสี่บาท อ่าซื้อขนมสามบาทลบออกไปสามบาทปุ๊บ อ่าเหลือเท่าไหร่ครับก็เหลือหนึ่งบาทนั่นเองก็ใส่ลงมาได้เลยต่อไปครับสองเป็นไงครับสองอยู่ในหลักร้อยมีตัวลบไหม ไม่มีก็ดึงลงมาได้เลยครับอ่าก็จะมีผลรวมอยู่ที่สองร้อยสิบหกนั่นเองเห็นไหมครับ อ่าอย่าลืมเขียนเลขไทยให้คุณครูด้วยนะครับอ่ะบางคนยังไม่ค่อยเข้าใจเราลองมาดูอีกสักหนึ่งข้อนะครับเปิดไปหน้าที่หกสิบห้าครับโจทย์ข้อที่หนึ่งครับหน้าหกสิบห้าโจทย์บอกว่าสองร้อยสามสิบสามครับลบยี่สิบเก้า สองร้อยสามสิบสามลบยี่สิบเก้าเขียนโจทย์ให้ตรงนะอ่าใส่เครื่องหมายครับมีเงินสามบาทจะซื้อขนมห่อละเก้าบาทได้ไหม ไม่ได้ทำไงครับก็ต้องไปยืมเลขด้านหน้ามาใช่ไหมนักเรียนอ่าไปยืมตัวถัดไป สามเนี่ยเป็นไงครับนักเรียน สามมีเงินอยู่สามบาทอ่าตัวถัดไปเนี่ยมีเงินมีเหรียญอยู่สามเหรียญ อ่าให้เพื่อนเนี่ยยืมไปหนึ่งอ่าหักออกไปหนึ่งปุ๊บจะเหลือกี่เหรียญครับก็จะต้องเหลือสองเหรียญนั่นเองเห็นไหม ยากไหมไม่ยาก เมื่อกี้นี้นะครับเรามีอยู่เดิมเนี่ยเรามีอยู่สามบาทใช่ไหมครับเพื่อนให้ยืมมาอีกสิบอ่ามารวมกันเลยรวมเป็นเท่าไหร่ครับ สิบสามนั่นเองเก่งมากครับอ่าจากนั้นครับเก้าไว้ในใจครับ ลบ นะครับสิบสามลบออกเก้าครับอ่าบางคนก็เอาเก้าไว้ในใจนับไปถึงสิบสามก็ได้เก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามลบไปเท่าไหร่ครับอ่าสี่นั่นเองเห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมครับต่อไปครับสองครับอ่าสองลบออกสองครับก็จะเหลือ สองลบออกสองเหลือเท่าไหร่นักเรียน อ่าถูกต้องครับเหลือศูนย์นั่นเองต่อไปครับสองตัวหลักร้อยไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาได้เลยครับ แสดงว่าข้อนี้ผลลัพธ์อยู่ที่สองร้อยสี่นั่นเองอย่าลืมเขียนเลขไทยให้คุณครูด้วยนะครับอ่าเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับมาดูการบ้านของเราบ้าง ให้นักเรียนเปิดนะครับในแบบฝึกหัดหน้าที่เท่าไหร่ครับหกสิบสี่กับหกสิบห้า มีรวมกันอยู่แค่สิบข้อนะครับคุณครูเนี่ยทำให้ดูไปแล้วสองข้อนะครับลอกลงไปด้วยนะอันนี้นะครับสองข้อนี้อ่าปึ๊บปึ๊บ อ่ะทำแล้วก็ใครเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็วิชาคณิตศาสตร์นะครับ เราก็จะเรียนกันค่อนข้างเร็วนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่ให้นักเรียนเนี่ยได้มีเวลาทำการบ้านที่เยอะขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็วิชาคณิตหมดเวลาของคุณครูเบิร์ตแล้วครับบ๊ายบาย